สวัสดีค่ะ ยาหยีนะคะ ทุกคนอาจจะเคยคุ้นหน้ากันมาบ้าง รับบทเป็นวาวาค่ะ จะเป็น character ที่จะมีความเอาแต่ใจนิดๆห้าวๆหน่อยๆ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นลุคนี้ก็รอติดตามในห่าก้อมได้เลยค่ะพอหยีรู้ว่าหยีจะได้บทในซีรีส์บ้านโชคดีใช่ไหมคะหยีก็แอบไปดูมานิดนึง จะบอกว่าบ้านโชคดีซีรีส์3อะค่ะ จะเป็นซีรีส์ที่มันที่สุดค่ะ อ่านบทแล้วรู้สึกว่าน่ากลัวมาก ฝากติดตามซีรีส์บ้านโชคดีตอนห่าก้อมด้วยนะคะ จะแอบกระซิบว่ามันน่ากลัวมาก แล้วก็จะได้เห็นหยีเล่นใน character ใหม่ๆด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
อีนี่มันไม่ใช่ปอบธรรมดา มันเป็นปอบที่มีวิชาเรียกว่าห่าก้อม
มึงเคยไปตะลุยบ้านผีกันปะ นี่ไงบ้านโชคดี
กูว่ามันน่ากลัวเกินไปแล้วอะเรากลับกันเถอะ